ดูสิมีตัวอะไรมั่งแม่ก็ยังไม่รู้เลยว่ามีตัวอะไรมั่ง งมหาได้เลยดูสิแม่ปล่อยลงดูนะจมเลยนี่เห็นไหมลงค่ะดูวิดีโอลงแล้วลงบังมาแล้ว
เป๊ะสุดอยาก
เดี๋ยวจะ มีกุ้ง
น้องโมเดล channel วันนี้คือจะ สัตว์ไทยนี่
วันนี้นะคะน้องโมเดลนะคะ จะมาแกะของเล่นนะคะ สัตว์ทะเลนะคะแม่จากป๊าป๊าแอบไปซื้อที่เซเว่นมาให้นะคะ นี่ อันนี้เป็นแบบยานะคะ เป็นรูปสัตว์ทะเล นี่ แล้วก็ มีแบบนี้อีกนี่อุ้ย นี่เป็นปลาดาวตัวใหญ่ ดูสิ น้องโมเดลชอบไหมคะลูก แล้วอันนี้เป็นไอ้นี่ค่ะน้องโมเดลเนี่ยช็อกโกแลตเต่าทองค่ะลูก ที่หนูอยากได้แม่ก็เลยซื้อมาให้ นี่นะนี่คืออันใหม่นี่ รู้ป่ะอันนี้คืออะไรคืออันนี้คือเยลลี่ gummy นะ
ไม่อยากกินช็อกโกแลต
อ๋อค่ะเดี๋ยวอยากกินช็อกโกแลตเหรอลูกเดี๋ยวแม่แกะช็อกโกแลตให้กินก่อนนะโอเคไหมหรือว่าจะแกะรูปสัตว์ก่อน แม่แกะให้นะคะ
อันนี้ของแม่
ค่ะ อันนี้ของแม่ค่ะ พี่เดวแกะเทได้เลยค่ะเทเลยค่ะ ดูสิมีตัวอะไรมั่งแม่ก็ยังไม่รู้เลยว่ามีตัวอะไรมั่ง โอ้ยไหนดูปลาดาวก่อนโอ้ยนี่เป็นปลาดาว
นี่
อันนี้เป็นยางนะคะ
แม่อันนี้ปู
อันนี้ปูเก่งมากค่ะ นี่น้องโมเดลอันนี้อะไรคะเนี่ยอันนี้น่ารักจังเลย อันนี้อะไรคะ
แม่น้ำ
ม้าน้ำเก่งมากค่ะ อันนี้อะไรคะเนี่ย ปลาวาฬ
ซะ บาบา
อันนี้ ปลาหมึกปะคะ ใช่ไหมปลาหมึกค่ะลูก
ให้ดูแล้ว
ค่ะโอ้โหอย่าไปเคาะค่ะเคาะไหมเคาะทำไมคะลูก เนี่ย เวลานั่นก็ไปเล่นในน้ำได้นะรู้เปล่าแม่ยังไม่รู้นะว่ามันลอยหรือว่ามันจมนะ ถ้าเกิดมันจมบางชิ้นอาจจะลอย บางชิ้นอาจจะจมนะแต่ถ้าเกิดบางชิ้นจมนะ ถ้าน้องโมเดลว่ายน้ำเป็นแล้วก็ งมหาได้เลย
แม่
โอ้ยอันนี้อะไรคะเนี่ย
อัน กุ้ง
โอ้อันนี้กุ้งโอ้ตัวใหญ่มากเลยนั่นใหญ่กว่ามือแม่อีกนะสิ โอ้อันนี้อะไรคะเนี่ย
แม่
โมเดล
แม่มาตามดู
อันนี้ฉลาม
แม่
ค่ะลูกโอ้ย ปลาร่วงอ่ะ อันนี้ฉลามเนี่ย
อันนี้สว่างติ๊ด
ฉลามค่ะลูก อ่ะอันนี้อะไรคะบอกแม่ก่อนเต่าทะเล
เต่า
นะ เต่าทะเลโอ้ยอันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้
ปลาอะไรเอ่ย
ปลาอีนี่
ปลาอะไรอ่ะแม่ไม่รู้จักอ่ะ
ปลาอีนี่
โอ้
หิม
อันนี้อะไรอ่ะปลาอะไรเอ่ย
ปลา
ต้องถามป๊าป๊าแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปลาอะไรหรอก
หิมใหญ่
โอ้ปลาทิ่มเลย <laughs> โอ้ปลาทิ่มงั้นเลยเหรอคะโอ้ นี่ก็เป็น อันนี้ อันนี้เดี๋ยวนะอันนี้มันไม่ใช่ ปลากระเบนนะลูก อันนี้มันตัวแมงดาหรือเปล่าเนี่ยแมงดาทะเลน้องโมเดลน้องโมเดลน่าจะไม่รู้จักแมงดาทะเลหรอก
เออ
นี่อันนี้ปลากระเบนนี่อันนี้ปลากระเบนหรอก
ให้ดู
ปลากระเบนหรอกอันนี้ปลากระเบน
นะ
อันนี้เป็นแมงดาหรอกแมงดาทะเล
ให้ดูนะ
ไม่ใช่นั่น อย่าไปทุบค่ะอย่ามันหักค่ะ
ฮะจากฮะจาก
กระจากกระจาก อย่าไปทุบค่ะเดี๋ยวเราลองไปเอาลงกระมังเนาะน้องโมเดลเนาะโอเคไหมเอาลองเอาดูซิว่ามันลอยหรือมันจมโอเคไหมคะ
จบ
อย่าไปลงไปดูในกระมังกันเลยค่ะ มาค่ะเร็วพี่เดลมาช่วยแม่หยิบใส่กล่องมา
อันนี้เป็นของเล่นนะ
ค่ะ
แน่น
มาเร็วมาช่วยแม่หยิบใส่กล่องไปก่อนไปแล้วลองเอาน้ำใส่เนี่ยแล้วพี่โมเดลจะลงน้ำเลยหรือเปล่า อ่ะ เอาน้ำใส่กระมังก่อนเดี๋ยวพี่เดลเขาก็จะ เอาสัตว์ทะเลนะคะลงใส่พี่เดลเอาสัตว์ทะเลลงใส่เลยค่ะ ทะเลลงใส่เลยค่ะ ดูซิมันจะลอยหรือจมนะคะเนี่ย
จม
โอ้ พุ่งไปแล้ว โอ้
ปู
ปู
ปลากระเบน
ปลากระเบน อันนี้ปลาอะไรก็ไม่รู้ อันนี้อะไรคะมะน้ำ ปลาหมึก เต่า ปลาดาว โอเคครบหมดแล้ว ดูสิ
แม่มันจม
โอ้มันจมเดี๋ยวดูสิบางชิ้นอาจจะลอยก็ได้บางชิ้นอาจจะจมก็ได้ค่ะ
ไม่จม แม่มันจม
โอ้มันจมเหรอคะลูก เดี๋ยว ใส่เดี๋ยวใส่น้ำกัน
แม่ แมว ปลาหมึกจม
โอ้ปลาหมึกเหรอลูกปลาหมึกจมไหมไหนดูสิไหนดูสิว่าปลาอะไรจมมั่งปลาไหนลอยมั่งดูสิ โอ้
แม่
มะน้ำจมดูสิ มะน้ำ
วิว
ปลาดาวก็จมนะดูสิเนี่ยปลาดาวจมนะเนี่ยแม่ปล่อยลงดูจะจมเลยดูสิแม่ปล่อยลงดูจะจมเลยนี่
แม่
เห็นไหม
แม่แม่
เดี๋ยวเอาน้ำใส่ไว้กระมังลูกเอาน้ำใส่ไว้ในกระมังค่ะ โอ้ อันนี้ฉลามนี่ฉลามลอยดูสิน้องเล็กฉลามลอยนะดูสิ เห็นป่ะฉลามลอยลูก อ๋อให้มันว่ายน้ำได้ดูสิโอ้ยมีวาฬด้วยดูสิโอ้ปลาวาฬก็ ลอยเหมือนกันนะกึ่งลอยกึ่งจมนะเนี่ย
แม่
นี่โอ้ดู อันนี้ดูคล้ายๆ
แม่
ปลากระเบนนะแต่ก็ไม่ใช่คล้ายฉลาม โอ้ยนี่กุ้งตัวนี้จมแน่หนักมากดูสิโอ้โห ปลากระเบน
ปลากระเป็นอยู่นี่
โอ้ปลากระเบนปลากระเบนอยู่นี่ปลากระเบนจมไหม
แม่ปลากระเบนจม
โอ้ปลากระเบนก็จม โอ้ ดูกุ้งไงไอ้ดูปูเนี่ยปู ไหนดูปูดิปูจมหรือลอยน้ำเดียว
จม
จมเก่งมากค่ะจม
จม
โอ้โหเนี่ยหมึกลอยหรือจมคะ
จม
จมเอาวาง
เอ้
อุ้ยค่อยๆค่ะค่อยๆค่ะค่อยๆค่ะ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวยกให้ดู โอ้กุ้งตัวใหญ่เลยนะโอ้ย โอ้ยโอ้ยอันนี้ซื้อมาก็
เปียก
ราคาร้อย
ไม่ชื่อจะลง
แพ็คละ199นะคะซื้อมา2แพ็ค
ชื่อจะลง
เดี๋ยวจะลงค่ะเดี๋ยวลงแล้วลงมังมาแล้ว
เป๊ะชุดเปียกโอเค
เดี๋ยวจะลง เปียกเลย ไม่เป็นไรหรอกเล่นน้ำเลยลูกอากาศวันนี้ร้อนมากเลย เดี๋ยวเล่น
เดี๋ยว ให้ไม่ซักไปเยอะ
ไม่ซักไปเลย
เดี๋ยวเปลี่ยนชุดใหม่
ค่ะได้ค่ะ
ปลาที่อยู่นี่
เอาไปเลยนี่
อุ้ย
แมงดาวางเลยค่ะ ตัวต่อไปอะไรคะ
สาม
ฉลาม เก่งมากค่ะโอ้ฉลามลอยเลย
แม่
จ๋า
แต่ไม่จมมือแม่แม่
ค่ะ
จมไปโชว์ตัว
ค่ะอันนี้ตัวอะไรคะน้องโมเดล
เต่าทะเล
เต่าทะเลโอ้โหเต่าทะเล
อุ้ยแม่จม
อุ้ยจมลงไปในน้ำเลยว่ายน้ำอยู่ใต้น้ำเห็นไหม โอ้ น้องโมเดลตัวต่อไปค่ะ
จะไม่จมน้ำเลย
จมน้ำโอ้
มาน้ำ
ม้าน้ำโอ้โหม้าน้ำโอ้โห
แม่มาน้ำจม
ม้าน้ำจมเลยโอ้โหค่ะ
แม่ปูจมมา
ปูจมไหมเดี๋ยวดูดิปูจมไหมโอ้โหปูจมลงไปเลย
แต่อันนี้ไม่จมนะ
ค่ะ
อันนี้
ปูจมดูดิปูอยู่ในน้ำสวยมากเลยอะดูสิเป็นสีน้ำเงินสีเขียวเลยดูสิสวยมากเลยว้าว ตัวต่อไปค่ะตัวอะไรดีคะ
ปลากระเบ
ปลากระเบน
น ไม่บอกชื่อไปแล้ว
โอ้ยปลากระเบนก็จมไปเลยนี่โอ้โห ตัวต่อไปอะไรคะเนี่ย
แม่
พี่ไม่ได้ตัวนี้ตัวอะไรคะยังไม่ได้บอกเลยค่ะตัวอะไรคะเนี่ย
ตัวปลาหมึก
ปลาหมึกปลาหมึกค่ะ
ไป ตัวไหน
อ๋อจมลงไปเลยใส่ไปในนี้ก่อนใส่นี้ให้หมดกันค่ะตัวต่อไปค่ะตัวต่อไปค่ะ อุ้ยปลาดาวสวยมากไหนให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะ โอ้ ปลาดาวสวยมากโหใหญ่กว่ามือพี่เดวอีก โอ้โห สวยจังเลยอ่ะปลาดาวก็จม ดูสิสวยมาก นี่ โอ้ยอันนี้ตัวอะไรคะ
กุ้ง
กุ้ง โอ้โห กุ้งตัวใหญ่มาก เหมือนของจริงเลย
หมดแล้ว
เอามาเผากินได้ไหม
กินไม่ได้
โอ้กินไม่ได้ เอาไว้เล่นเหรอคะ โอ้หมดแล้วเอานี่เหลืออีกสองตัวนี่อีกสองตัวนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้
ไม่เอาใส่กระมังคิ้วดู
ใส่ไปเลยใส่เอามาพี่ไปเดียวเลย
จุ๋ม
เอาจุ่มเลย โอ้
พี่จะเอาไปเลี้ยงไปเลย
เอาเลี้ยงไปเลยเหรอคะ อันนี้เป็นแมงดาทะเล ดู
ไม่เอาใส่ไทย ใส่คิ้วเดียวไปเลยอะ
ค่ะ
ตู่ ใส่ไทยจมไปแล้ว
มีกุ้ง
ใส่ไทยจมไปแล้ว น้ำเติมเลย ไปน้ำเติม
นี่ปลาวาฬ
ไปไว้ เน้นหนาเล่
นี
ย
โอ้สวยมากเลยนะปลาวาฬเนี่ย
กุ้ง
ดูสิ ปลาวาฬสวยจังเลย อันนี้น่าจะเป็นปลากระเบนอะไรสักอย่าง
ไม่ใช่ ปลากระเบน
มีปากตรงนี้
ไม่ใช่ปลากระเบนนะ
ค่ะ นี่เต่าทะเล
ปลากระเบนอยู่นี่
อ๋อค่ะ แต่แม่ดูไม่ออกนะว่าเป็นเต่าอะไรมันจะมีพันๆมันอยู่
เต่าทะเล
ค่ะ เต่าทะเล
เต่าทะเล
เก่งมากค่ะ อันนี้ปลากระเบนว้าวดูสิปลากระเบนสวยมากเลย
เต่าทะเล อันนี้สีดำนะ
โอ้ยสีดำเลยเหรอคะลูกสีน้ำตาลออกดำๆมีฟันอยู่ตรงนี้นะเนี่ยมีฟันด้วยนะมีปาก มีหาง
เต่าทะเล
ค่ะ
เต่าทะเลจม้
อุ ยอันนี้กุ้ง
ไม่ใช่กุ้ง
อันนี้อะไรปูอ๋อปูแม่พูดผิดปูค่ะลูก
กุ้งอยู่นี่
อ๋อกุ้งอยู่โน่นค่ะค่ะแม่พูดผิดค่ะลูกเป็นปูนะคะ ดูสิสีสวยมากเลย
ไม่เต่าจม
เอาเต่าจมเลยเหรอคะลูก
ปูจมหรือเปล่า แม่
โอ้อันนี้ม้าน้ำเนี่ยม้าน้ำสวยจังเลยอ่ะดูสิ
แม่ ปู จม
โอ้ปูจมเลยเหรอคะลูกม้าน้ำสวยมาก แบบตั้งได้ด้วย
เอาไปตั้งได้ด้วย
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะฉลามโอ้ยดูฉลามเนี่ย มีปากมีฟันอยู่ตรงนี้
เอาไป อุ้ยแม่มัน
เขามีรูอะไรให้ระบายอากาศเหรอ ดูสิ
ได้
ว้าว อันนี้ปลาดาวแม่ชอบมาก ปลาดาวสีสวยมาก
มะนาว
มันบิดไม่ได้นะ มันไม่นิ่ม
มะนาว
มันไม่นิ่มนะ แต่มันเป็นแบบออกจากแข็งแล้วก็แบบ นิ่มนิดหน่อยอ่ะ มันบิดไม่ได้อะ สวยมากเลยอ่ะ
แม่มันจม
อ๋อ มันจม อันสุดท้ายนี้เป็นปลาหมึกโหแม่ คุ้มมากเลยนะเนี่ย มันสีสวย สีสันสวยงามมาก แล้วก็วัสดุแข็งแรงมากเลย มีตา มีตา มีตา
แต่จะต้องเอานี้ไป นี่
นี่อ่ะ มาน้ำ มาน้ำเนี่ย เดี๋ยวน้องโมเดลนะคะ ไปเล่นก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บ๊ายบาย